ก็ซอย
สั่งแต่กาแฟกับนมเนาะ ก็เลยได้แต่กาแฟกับนม
ก็ซอยขายดีกว่าไวตามิ้ลอยู่ ก็เอ็มร้อยเออ ลืมคาราบาวอยู่เขาถามคาราบาวลืมบักคาราบาวอยู่ทันได้ไปหาซื้อมาแซ่อยู่ คาราบาว ร้อนแดดบ่อยากย่างไปทางใด
เอาแล้วนายมาหาป่ะวันนี้
เอานี่ไปซอยมา
ไปเฮ็ดงานบุรีรัมย์
เมื่อวานไปบ้างบ้านซอยเขาอยู่บุรีรัมย์เมื่อวานแล้วบ่ทันมาเฮ็ดอันนี้ให้
มื้อ มื้อนี้ไล่ไปช่วยงานบ้านบัลลังก์
มื้อนี้ไปซอยงานอยู่บ้านบะลัง ไปกับบักแผนบักแผนขาดงานมื้อนี้ ซอยงานเขา ผู้นั้นผู้นี้ฝากหลายคนฝากก็ไปพวกแผน ขี่รถเก๋งบักแผนไปที่แรกจะมอเตอร์ไซค์เจ้าของไป เลยแวะบ้านบักแผนพอดีบักแผนกำลังสิอาบน้ำว่าซั่นก็เลยได้ไปนำกัน รถเลยจอดอยู่นี่
ไปสองคนมา
เออเนาะ
เพิ่นไปแต่เช้าก็มี
อืม วันนี้ก็เลยไปสองคนกันวะ
เขาก็สิถามอยู่ติ <laughs> อีตุอีนางบ่มาติ <laughs> ตุอีนางบ่มาติ
พูดไม่ได้ คนนายก็จะว่าแม่อีนางมาขายของก็จะว่า ว่าได้สนฮะ
เงียบกริบเลยเหรอสมัย
เงียบอืมเงียบแล้ว
ตอนนี้คนเงียบกริบเลย
เออ
รถก็ยังเงียบอยู่มื้อนี้
รถก็บ่มีแล่นมื้อนี้
มื้อนี้เงียบ
เงียบแม่ รถแล่นประกาศเบอร์เลขนั่นเลขนี่ก็บ่มีมื้อนี้บ่เห็นเลย <laughs> เงียบเบิด งานก็บ่จักตัวนะ <laughs> มื้อนั้นก็เปิดแก๊สทิ้งไว้อันบอยเอ้ยดีแต่บักจักไปปิดให้ เหม็นกุ่มทีบ ลืมข้าวเปิดเปิดไว้
มันก็เฒ่าปานนี้แล้วโว้ยคนสิร้อยแล้วเด้อเก้าสิบเก้าแล้วเด้อ
แก๊สเบิดเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยจักไปเบิ่งให้จักไปว่าจักเลยย่างไปเปิดประตูออกเอ้ยกินกลุ่มทีบดีนะมันบ่สูบยาไปพร้อมถ้าสูบยาไปพร้อมตายเบิด มันได้เป็นพุดไปนี่ให้โอ้ยแต่อย่ากลัวคือหยังนี่ดิ
ขยายเวลาอนุญาตให้คนต่างด้าวบางประเภทอยู่เกิน เก้าสิบ วันให้ต่อ เก้าจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ นะครับ ก็ นางสาวรัชดา กยาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงผลการประชุมครมสัญจรเนี่ยนะครับว่าครมก็ได้อนุมัติหลักการร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยแล้วเรื่องของการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางประเภทนะครับที่อยู่ใน ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับแก้ไขด้วยนะครับสำหรับคนที่ คนต่างด้าวประเภทที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวนะครับตามการตกลงวีซ่านะครับแล้วก็คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทย เป็นการชั่วคราวซึ่งได้รับสิทธิตามพระราชบัญญัติปิโตรเลียม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือพระราช
อืม นี่ขนาดละ เราโทรให้มาพาไปซื้อ
มื้อนี้กินป่นปลาทู ได้ ซิมได้ ตักใส่ช้อนไปซิม เอาก็ซิมก่อนตั่ว แล้วก็ซื้อตั่วเนาะถุงละสิบบาท เอาก็ให้ซิมก่อนเนาะ <laughs> ซิมก่อน ซิมก่อนได้ ก็ต้มดอกแคป่นปลากินกับป่นปลาทู
ซื้อปฏิมือเช้า
ซื้อกับป้าติ๋ม
ไปหลายมื้อ
อืมไปหลายมื้อแล้ว ยำแหนมยำแหนม ยำแหนม <laughs> เราใส่ถุงอยู่ตั่ว
เออเป็นยัง
เราก็สิ เฮ็ดสู่กิน
เป็นยังไง
กินบ่
เป็นยังไง
หือ
เป็นยังไงห้าสิบคน
เติมหยังเติมตังนะ เออ <laughs> ถือไว้ก่อน ถือถือถุงไว้ก่อน <laughs> แต่หน้าจอ <laughs> แต่หน้าจอ แม่น แต่หน้าจอแล้วก็เติมมือถือ กดเติมมือถือ อันแรก แม่น กดหมายเลขใส่
ศูนย์แปดสี่
จะปิ้นบ่นี่
อืมรับลงไปโลด
กินติล่ะบัดนี้ มันก็แล้วล่ะตั่ว
อืม เป็นหยังมาก็กิน
มันกินแล้วตัวมันเอง
ฮะ
กินหมู กินบางเทื่อ
มันแล้วแล้วนี่ มากิน <laughs>
คืนนี้มัน